มาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศกาลผลไม้ดินแดนสามเหลี่ยมมรกต ที่สวนอรุณพัฒน์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดงานแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าว พร้อมส้มการเดินแบบผลไม้ธิดาผลไม้ในหาบนั่งหาบผลไม้ของดีอำเภอน้ำยืนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจประชาสัมพันธ์ของดีอำเภอน้ำยืนให้เป็นที่ฮู้จักกัน อำเภอน้ำยืนเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นพื้นที่ราบเชิงภูเขา พื้นดินมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นดินภูเขาไฟนะครับผมซึ่งสามารถปลูกพืชได้ทุกชนิด พืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับได้แก่มันสำปะหลังยางพาราปาล์มและก็ปลูกผลไม้ต่างๆได้เกือบทุกชนิด โดยจะให้เกิดผลผลิตหมุนเวียนกันตลอดทั้งปีเหตุให้เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้ตลอดทั้งปีเช่นกัน
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในห่วงเดือนนี้ครับมิถุนายนไปฮอดกรกฎาคมนะครับผลไม้และผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆสิเริ่มให้ผลผลิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นที่นิยมและต้องการของผู้บริโภคทั้งในและนอกพื้นที่นอกจากมีรสชาติดีและสดแล้วนะครับ อำเภอน้ำยืนยังมีผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของดีขึ้นชื่ออีกหลายอย่างนะครับว่าสิเป็นผ้าลายลำน้ำยืนข้าวเกรียบมันเทศผ้าไหมเสื้อเครื่องจักสานต่างๆรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอีกมากมายหลายอย่าง ในงานนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้โชว์ปลอกทุเรียนนำครับปลอกกันสดๆเลยครับรวมทั้งเฮ็ดเมนูเด็ดเนี่ยครับตำทุเรียนภูเขาไฟน้ำยืนอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ป๊าด ตาแซ่บแท้ค่ะ
ครับก็อย่าลืมไปนะครับโดยงานนี้สิจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่ฟังรายการอยู่นะครับมาเลือกซื้อผลไม้ไทยขึ้นชื่อจากหลากหลายชนิดนะครับผมที่กำลังออกสู่ท้องตลาดนะครับบ่ว่าสิเป็นทุเรียนเงาะลองกองมังคุดลำไยนะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่สนามที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ ค่ะ เพิ่นแถลงข่าวแล้วมั่นใจได้ค่ะว่าในพื้นที่อำเภอน้ำยืนนะคะ งานเทศกาลแบบนี้ก็ยังจัดอยู่หลายคนกังวลใจเรื่องของข่าวสารที่เกี่ยวกับชายแดนนะคะก็ยืนยันนะคะว่าจัดแท้แน่นอน
ครับ
สิบสองฮอดสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ คือสิมาโตเปล่าบ่ได้ต้องเอารถกระบะมา เพราะว่าเพิ่นบอกว่าราคาดีคุณภาพดีมาอุดหนุนสินค้าเกษตรกรในพื้นที่อำเภอน้ำยืนกันค่ะ